สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 4 มกราคม 2023 กัน โอเคสำหรับยูโรนะครับ First move ของปี 2023 ปรากฏว่าเป็น bearish นะครับ เพราะว่าราคานั้นอย่างที่เห็น breakdown ลงมาใต้ balancing 13 วันนี้ทำให้ daily time frame เปลี่ยนจาก balance นะครับ กลายเป็น one time framing down เช่นเดียวกัน weekly เคยเป็น one time framing up มาก่อน ก็คือเป็น bullish structure มาก่อน ก็ต้องเปลี่ยนเช่นเดียวกันกลับเข้ามาสู่ balancing phase นะครับ โดย balance area ของ weekly balance low อยู่ที่นี่ balance high อยู่ข้างบนนี้นะครับ โอเค ทีนี้ใน short term เนี่ย เนื่องจากว่าตลาดนั้นเพิ่งจะ break down ลงมาใต้ balancing 13 วัน เพราะฉะนั้นที่ area breakdown มีความสำคัญ ตราบใดที่ยูโรนั้นยังโฮอยู่ใต้ initial resistance zone ก็คือ breakdown area เท่ากับ seller control market ใน short term นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสสูงที่จะเบรกลงมาใต้ initial support ลงไปทำ new low นั่นเอง ซึ่งถ้าหากว่าลงมาเบรกลงมาใต้ initial support ได้เป้าหมายต่อไปของ seller คือการเอาราคานั้นลงไป test balance area low นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นในทางตรงข้าม ถ้าหากว่าราคาสามารถเบรกแล้วโฮเหนือ initial resistance zone ได้ จะเป็น warning sign สำหรับ seller ที่ sell มาตั้งแต่ด้านบนนี้นะครับ เพราะมีโอกาสสูงที่เราอาจจะเห็น fail breakdown pattern นั่นเองนะครับ โอเค เพราะฉะนั้น initial resistance zone ค่อนข้างมีความสำคัญใน short term time frame จะ hold หรือจะ break มันจะช่วย set bias ต่อไปในอนาคตนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ Euro ในขณะที่ Pound Dollar เองก็เหมือนกันนะครับ first move ของปี 2023 คือ bearish เพราะราคาก็ break down ลงมาใต้ balancing 8 วันนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น daily จากเดิมที่เคยเป็น balance ตอนนี้ต้องกลายเป็น one time framing down นะครับ ตามยูโรไปเหมือนกัน ทีนี้ที่ initial resistance zone นะครับ จะเป็น area ที่สำคัญด้านบนใน short term time frame ตราบใดที่ราคายัง hold อยู่ใต้ initial resistance zone เท่ากับ seller control market ใน short term นะครับ ในขณะเดียวกันด้านล่าง initial support ถ้าราคานั้นเบรกลงมาใต้ initial support จะเป็น warning sign สำหรับ buyer เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยถึงแม้ว่าราคาจะเบรกลงมาใต้ balancing 8 วันนี้ได้ แต่ก็อย่างที่เห็นพอลงมา test balance area low ใน weekly time frame buyer ก็ defend กลับขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นระหว่าง initial resistance zone และ weekly balance low จะเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญใน short term time frame เบรกออกไปฝั่งไหนนะครับ จะช่วย set bias ให้เราในอนาคตเช่นเดียวกันสำหรับ pound dollar ทองคำนะครับ หลังจากที่ตลาดนั้น break out ออกจาก balancing 21 วันนะครับ ปรากฏว่าวันนี้ pull back กลับมาที่ area breakout เพราะฉะนั้นถ้าตลาด bullish การ pull back กลับลงมารอบนี้ถือว่าเป็นการให้โอกาส buyer นะครับ buyer ที่ไม่ได้ buy ตอนที่ตลาดนั้น break out นี่คือโอกาสสำคัญมากในการที่จะกลับเข้ามา buy นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นพอลงมา test buyer กลับเข้ามา active อีกรอบหนึ่ง ซึ่งจากวันนี้ไปถ้าราคานั้น hold อยู่เหนือ pre market support yesterday VPOC จะมีโอกาสสูงแล้วนะครับ ที่ราคานั้นจะเบรกขึ้นไปทำ new high แล้วก็ยังคงรักษา bullish structure ใน daily time frame เอาไว้ได้อยู่ ซึ่งเราก็น่าจะเห็นราคานั้น expand range ขึ้นสู่ด้านบนอย่างที่บอกเมื่อวานนี้แล้ว area ที่สำคัญด้านบนต่อไปเนี่ยต้องเป็นที่ 2 resistance zone นี้เลยนะครับ ในขณะที่ด้านล่าง ถ้าหากว่าราคานั้นเบรกลงมาใต้ pre market support ก็ยังไม่ได้เสียหายมากนักสำหรับ buyer เพราะ area สำคัญก็คือ area breakout นั่นเองตราบใดที่ยังไม่เบรกกลับลงมาใต้ initial support ยังมีโอกาสอยู่ที่ buyer จะกลับเข้ามา active แล้วเอาราคานั้น expand range ขึ้นสู่ upside นะครับ โอเค นี่คือทองคำสำหรับ US30 หรือว่าดาวโจนส์นะครับ เราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนแล้ว ว่าที่ initial resistance zone และ initial support เป็น area สำคัญใน short term time frame เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างที่เห็น 1 2 3 4 5 ครั้ง test ไม่ผ่าน Seller defend ได้ทุกครั้ง เช่นเดียวกับด้านล่าง 1 2 3 4 4 ครั้ง Buyer กลับเข้ามา defend เช่นเดียวกันที่ initial support นะครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่า initial support initial resistance จะเป็น short term inflection point ก็คือจุดเปลี่ยนในระยะสั้น ถ้าราคาเบรกแล้ว hold เหนือ initial resistance zone เท่ากับจะ break out ออกจาก balancing 12 วันนี้ จะกลายเป็น up trend ในระยะสั้นนะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าราคานั้นเบรกใต้ initial support ก็เท่ากับว่าตลาดนั้นจะ break down ลงมาใต้ balancing 1 2 3 4 5 6 วัน เพราะฉะนั้นจะมีสิทธิ์สูงแล้วนะครับ ในการที่ตลาดนั้นจะ expand เลยแล้วลงไป test ขอบล่างของ balancing area ซึ่งยังไงก็แล้วแต่ first test บริเวณนี้น่าจะมี reaction ไม่น่าจะเบรกลงไปได้รวดเดียว หรือว่าครั้งเดียวในการ test นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ